อนาคตของ Bitcoin จะเป็นอย่างไร ทำไมจึงมีคนเรียก Bitcoin ว่าทองคำ Digital และ Bitcoin ทำให้โลกร้อนขึ้นจริงหรือเปล่า พบคำตอบได้ใน UNFOLD
Unfold. Unleash your true investment potential.
วันนี้คุณอยู่กับผมวรธน วรนิทัศน์จากบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา นับเป็นปีทองของวงการคริปโตเคอเรนซีจริงๆครับ อย่าง Bitcoin ที่เราได้ยินกันอย่างแพร่หลาย ก็ให้ผลตอบแทนหลายเท่าตัวเลยในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง 4 ประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงที่สำคัญของ Bitcoin รวมไปถึงอีก 4 ปัจจัยเสี่ยงที่เราควรทราบ และมุมมองของเราต่อสินทรัพย์เหล่านี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นถกเถียงข้อแรกกันเลย นั่นก็คือคุณสมบัติความ scarcity หรือความที่ Bitcoin เนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัดครับ ต้องเท้าความก่อนนิดนึงนะครับว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ถูกออกแบบมาให้มีจำนวนทั้งหมดจำกัดอยู่ที่ 21 ล้าน Bitcoin เท่านั้นเอง ซึ่งจะแตกต่างจากสกุลเงินต่างๆ ที่ปริมาณของมันถูกควบคุมโดยธนาคารกลาง จึงอาจจะถูกพิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆ อย่างไม่จำกัดครับ ด้วยเหตุนี้เองนักลงทุนบางคนก็มองว่าสกุลเงินต่างๆ เมื่อถูกพิมพ์ออกมาเยอะๆแล้วเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องเกิดปรากฏการณ์เงินเฟ้อที่ทำให้สกุลเงินที่ถืออยู่ด้อยค่าลง ในขณะที่ Bitcoin เนี่ยน่าจะยังรักษามูลค่าไว้ได้ เพราะไม่ได้ถูกผลิตออกมาจนล้นตลาดครับ คุณสมบัติข้อนี้ยังทำให้หลายๆ คนมองว่า Bitcoin มีลักษณะคล้ายกับทองคำที่คาดกันว่าน่าจะมีอยู่อย่างจำกัดในธรรมชาติครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรามองว่าคุณสมบัติ scarcity เนี่ยอาจจะถูกหักล้างได้จาก 2 เหตุผลครับ ข้อแรกก็คือถึง Bitcoin จะมีอยู่อย่างจำกัด แต่ทุกวันนี้ก็มีเหรียญดิจิตอลใหม่ๆ เกิดขึ้นมาแข่งกับ Bitcoin มากมายครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสำหรับตลาดคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดแล้วเนี่ยอาจไม่ได้มีปริมาณจำกัดเหมือนกับ Bitcoin ครับ ข้อที่ 2 ถึงแม้ว่าจะมีปริมาณจำกัด แต่ถ้าวันหนึ่งคนเลิกให้ความสนใจ Bitcoin แล้ว ตัว Bitcoin เองก็อาจจะไม่ได้เหลือมูลค่าอะไรเลยก็ได้ ซึ่งตรงนี้ต่างจากทองคำที่อาจจะยังมีประโยชน์อย่างอื่นอยู่บ้างครับ มาที่ประเด็นถกเถียงข้อที่ 2 คือการที่ผู้คนมองว่า Bitcoin น่าจะมาทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการใช้จ่าย หรือที่เรียกว่ามาเป็น medium of exchange ครับ ถ้าเราย้อนกลับไปถึงจุดประสงค์ดั้งเดิมของ Bitcoin เราจะพบว่าจริงๆ แล้ว Bitcoin ถูกคิดขึ้นมาเพื่อให้มาเป็นระบบชำระเงินที่ปลอดภัยครับ นึกภาพก็คือเวลาไปซื้อของเราก็พก Bitcoin ไว้ในกระเป๋าเงินดิจิทัลแล้วก็ใช้ซื้อของได้เลย แต่ปัญหาก็มีอีก 2 ข้อเช่นกันครับ ข้อแรกก็คือมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยยังคงมีความผันผวนอยู่ค่อนข้างมากครับทำให้เอาไปใช้จริงได้ยาก นึกภาพว่าสมมุติวันนี้เราขายก๋วยเตี๋ยวราคา 5 Bitcoin วันรุ่งขึ้นมูลค่า Bitcoin เปลี่ยนครับทำให้เราเนี่ยต้องมาตั้งราคาก๋วยเตี๋ยวใหม่เป็น 4 Bitcoin บ้างเป็น 6 Bitcoin บ้างทำแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ ข้อที่ 2 ก็คือ การประมวลผลของ Bitcoin เนี่ยมันยังช้าเกินไปสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทุกวันนี้ก็มีเหรียญคริปโตใหม่ๆ ที่ออกแบบมาให้ประมวลผลได้เร็วมากขึ้นเหมือนกันครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีเหรียญไหนมาทำหน้าที่ Medium of Exchange ได้จริง ๆ หรือเปล่าครับ ต่อกันที่ประเด็นถกเถียงที่ 3 ที่ผมว่าน่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือการมาของ Decentralized Finance หรือที่เรียกสั้นๆว่า DeFi นะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำระบบคริปโตที่ชื่อว่า Ethereum ที่ปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าเป็นอันดับ 2 รองจาก Bitcoin ก่อนนะครับ คือตัว Bitcoin เนี่ยเขาจะรองรับเฉพาะธุรกรรมแบบเบสิกสุดๆ เท่านั้นนะครับ เช่น นาย A โอน 5 Bitcoin ไปให้นาย B เป็นต้นนะครับ แต่เจ้าตัว Ethereum เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือ มันสามารถรองรับธุรกรรมแบบที่มันซับซ้อนขึ้นมาได้ครับ เช่นนะครับ เราสามารถสร้างธุรกรรมแบบที่ว่านาย A โอนเหรียญ Ether 4 เหรียญไปให้นาย B ทุกๆ สิ้นเดือน ลักษณะธุรกรรมที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยแบบนี้เนี่ย ต่อมาคนก็จะเรียกชื่อว่ามันเป็น Smart Contract นั่นเองครับ ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเราสามารถทำให้มันเกิดธุรกรรมที่ซับซ้อนแบบนี้ขึ้นมาได้ ที่มันทำงานแบบอัตโนมัติแบบนี้ขึ้นมาได้ เราก็สามารถที่จะทำธุรกรรมบนระบบ Ethereum ให้คล้ายคลึงกับธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ในโลกจริงได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน การกู้หรือการให้กู้เงิน หรือแม้แต่การระดมทุนครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่มานะครับของคำว่า decentralized finance หรือโลกการทำธุรกรรมการเงินแบบไร้ตัวกลางครับ บอกเลยนะครับว่า decentralized finance เนี่ยหลายๆ คนมองเลยว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่มาเป็น disruption ที่สำคัญมากๆสำหรับวงการการเงินการธนาคารได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาใช้บริการมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็เช่นเคยครับ ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือด้วยการทำงานของมันที่มีความซับซ้อน มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ programming เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยทำให้มันอาจจะเข้าถึงคนหมู่มากได้ยากหน่อยครับ อย่างไรก็ตาม decentralized finance หรือ DeFi เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นพัฒนาการของวงการคริปโตที่ต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ มาถึงประเด็นถกเถียงข้อที่ 4 นะครับ คือการมาของ Central Bank Digital Currency หรือ CBDC ครับ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการที่ธนาคารกลางต่างๆ ทั่วโลกกำลังศึกษาที่จะสร้างสกุลเงินดิจิทัลของตัวเองขึ้นมา เช่น Digital US Dollar Digital Euro หรือแม้แต่ธนาคารกลางแห่งประเทศไทย ก็มีโปรเจกต์ที่ชื่อว่าอินทนนท์ที่กำลังศึกษาการสร้างดิจิทัลบาทขึ้นมาเหมือนกันครับ ทีนี้นักลงทุนคริปโตก็อาจจะกังวลขึ้นมาว่าถ้าสกุลเงินดั้งเดิมเหล่านี้ขึ้นมาอยู่ในระบบดิจิทัลทั้งหมด แบบนี้จะยังมีคนใช้คริปโตเคอเรนซีต่างๆ อยู่หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ายังไม่แน่นะครับ เพราะ CBDC เหล่านี้จริงๆ ก็ไม่ใช่สกุลเงินใหม่อะไรเลย ดิจิทัล US ดอลลาร์ก็มีมูลค่าเหมือน US ดอลลาร์ธรรมดานี่เองครับ และด้วยความที่คริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin เองเนี่ยก็เป็นเหมือนสกุลเงินทางเลือกหนึ่งที่ไม่มีสัญชาติ จึงยังเป็นไปได้ครับว่า CBDC และคริปโตเคอเรนซีอาจจะยังอยู่ร่วมกันได้ในอนาคตครับ แต่ว่านะครับก็ยังมีความเสี่ยงอีกครับ ก็คือว่ามีเหรียญคริปโตเคอเรนซีประเภทหนึ่งที่มีชื่อว่า stable coin ครับ stable coin เนี่ยมันเป็นเหรียญที่มีหน้าที่อย่างเดียวเลย ก็คือตรึงมูลค่าตัวเองให้เท่ากับค่าเงินหลักอย่าง US ดอลลาร์ครับ ตรงนี้แหละครับที่คนมองว่า CBDC เนี่ยอาจจะเข้ามาแข่งขันหรือว่าเข้ามาทดแทนการใช้งานของ stablecoin ในอนาคตได้ครับผม ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปถึงข้อสรุป ผมอยากจะฉายภาพความเสี่ยงอีก 4 ข้อด้วยกัน ที่ Bitcoin และ Cryptocurrency ต่างๆกำลังเผชิญอยู่ครับ ความเสี่ยงข้อแรกนะครับก็คือการที่รัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยอาจจะอยากยับยั้งการเติบโตของคริปโตเคอเรนซีครับเพราะอาจจะมองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นระบบที่อยู่เหนือการควบคุมของตัวเอง ข้อที่2นะครับก็คือการที่ราคาคริปโตเคอเรนซีต่างๆ เริ่มมีการเคลื่อนไหวคล้ายคลึงกับสินทรัพย์หลัก เช่นหุ้น หรือพันธบัตรมากขึ้นนะครับ แบบนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมี correlation กับสินทรัพย์อื่นที่สูงขึ้นครับ แต่ก่อนนักลงทุนอาจจะมองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนทางเลือกที่น่าสนใจ เพื่อที่จะช่วยในการ diversify หรือกระจายความเสี่ยง portfolio ได้ แต่ในปัจจุบันที่ correlation มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวคริปโตเคอเรนซีดูน่าสนใจลดลงสำหรับนักลงทุนครับผม ความเสี่ยงข้อที่ 3 ซึ่งน่าสนใจมากๆ ก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ เพราะว่าการรันระบบ Bitcoin ในปัจจุบันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีการใช้ไฟฟ้าเยอะมากๆ ซึ่งทำให้มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกมาเยอะมาก พอๆกับที่ประเทศประเทศหนึ่งทั้งประเทศเนี่ยปล่อยออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็รู้กันดีว่าประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นประเด็นที่มีความสำคัญและผู้คนให้ความสนใจกันมากขึ้น ประเด็นนี้จึงอาจจะถูกนำมาใช้เป็นเหตุผล ให้มีการยับยั้งกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ครับ ความเสี่ยงข้อสุดท้ายคือความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆ พัฒนาไปเร็วมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน อย่างเทคโนโลยี quantum computing ที่เรายังบอกไม่ได้เลยว่าจะกระทบกับเทคโนโลยีต่างๆ ในปัจจุบันอย่างไรบ้าง เทคโนโลยีในอดีตได้นำ Bitcoin มาให้เราแล้วในปัจจุบัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่มีใครบอกได้จริงๆครับว่าวันพรุ่งนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรมาทดแทน Bitcoin หรือมาเป็นภัยกับ Bitcoin หรือเปล่าครับ โดยสรุปนะครับ จากมุมมองของเราต่อข้อถกเถียงทั้ง 4 ข้อ เราอาจจะพอสรุปได้ว่าด้วยสถานะปัจจุบัน Bitcoin น่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับทองคำ Digital หรือ digital gold เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมีปริมาณอยู่อย่างจำกัด และ Bitcoin ก็เป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในสังคมของคริปโตเคอเรนซีแต่ก็อาจจะไม่เหมาะในการเอาไปใช้จ่ายแทนเงินจริงในชีวิตประจำวันครับ โดย Bitcoin เนี่ยอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ ถ้าเกิดว่าโลกคริปโตยังคงเติบโตต่อไป และมีคนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุนในคริปโต หรือการลงทุนใดๆ ก็คือการติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดครับ โดยเฉพาะโลกคริปโตเคอเรนซีที่ต้องยอมรับว่าหมุนเร็วจริงๆ รวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่ก็มีโอกาสที่จะทำให้คริปโตเคอเรนซีไปไม่ถึงเป้าหมายได้เหมือนกันครับ และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการบริหารความเสี่ยงจำกัดสัดส่วนการลงทุนให้พอเหมาะครับ ไม่เช่นนั้นความผันผวนของราคา Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีอื่นๆ ก็อาจจะส่งผลกระทบที่มากเกินไปต่อ portfolio ของเราในภาพรวมครับ พบกับ UNFOLD ได้ทุกวันพุธสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ